นนท์ อี พี ศูนย์สาม สุรุ่ยสุร่าย concert ฉันคิดถึงเธออยู่ซ้ำๆนี่มันคือเรื่องจริงใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่กันที่คอนนน อี พี ศูนย์สาม สุรุ่ยสุร่าย concert Day ทู อย่างแรกเราจะไปแลกบัตรกันก่อน จะได้บัตรแข็งกับยันมา จะมียันหาที่จอดรถกับการ์ดทอง ซึ่งเราได้ยันหาที่จอดรถค่ะ แล้วหน้าคอนยังยก pop-up merchandise มาใหญ่มาก สุรุ่ยสุร่ายของแท้ มีทั้งผ้าโพกหัว keychain กล่องสุ่ม พรม ผ้าห่ม เสื้อ accessory ต่างๆ ช็อปกันฉ่ำๆ
นี่ก็เป็น merchandise ที่เราไปซื้อมาค่ะ ก็จะมีฟลามิงโก้ ชีต้ายีราฟ แล้วก็หมีเนาะ อยากได้ secret
เร็วมาก
หมี
โอ้ยน่ารัก ก่อนเข้าคอนพี่จิ๊บมีทองกับน้ำที่เป็นฉลากหน้าพี่นนท์มาแจกด้วย เรากดบัตรได้โซน S เข้า gate สิบสี่ มุมก็คือสูงมาก เดี๋ยวเราไปดูความสุรุ่ยสุร่ายกัน
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่นะครับ มาม่า Present นนท์ อี พี ศูนย์สาม สุรุ่ยสุร่าย concert
อะไรกับมาบาลูโคโยตีโอโตปิกา หลายคนที่เซ็กซี่ไหม บนรถยนต์ในที่กลางผู้คนมากมาย
더 이상 사랑이란 변명에 너를 가둘 수 없어. 이런 난 다지만 조금만 อยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันชีวิตเธอเป็นยังไงคิดถึงกันบ้างไหม ฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งรู้ไว้ว่าที่อยู่ข้างเธอมาเมื่อฉันรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ นี่มันคือเรื่องจริงใช่ไหม
โอ้น้าไกด์ลำบากมาก เธอ เธอ ไม่ตรงๆก่อนอย่าเพิ่งเธอ เธอ เอาแค่เสียงไม่เอากลิ่นเธอ โน้ตเดียวเลยนะฉีดน้ำหอมอะไรทำไมกลิ่นเหมือนเบียร์เลย
เธอ เธอ เธอสบายดีไหม How could you love me and leave me and never say goodbye? And I can't sleep at night without holding you tight. To the end of the road. Oh, it's not natural. You belong to me. I belong to you. ต่อให้ฟ้าสาดของใจรักจากเธอนั้นตอบฉันหากเท่าไหร่หากเท่าไหร่จอตั้งทำอย่าพากันนานขอแค่มีเธอทุกทุกวันต่อไป We ทุกวันจากนี้ฉันก็ไม่รู้เลยว่านาทีไหนที่มันจะเป็นนาทีสุดท้ายอยากชนะใจจะไม่เสียดายเลยสักวินาที วนแบบนี้เรื่อยไป ไม่มีคุณค่าอะไร อยากจะขอเก็บไว้ และไม่บอกใคร แค่ในค่ำคืนนี้ที่มีแค่เรา ไม่มีทางที่ฉันจะลืมที่เป็นไรในวันที่ก้าวจากกัน ดังๆข้างในว่า
รู้ว่าใจมันรักใจต้องอกหัก ก็รู้ว่าหากพอได้
คอนจบแล้วมี staff มาส่งกลับบ้าน แล้วคือพี่นนท์กลัวแฟนคลับหิวข้าวต้มรอบดึกไปเลยหนึ่ง มีพี่ซาร่ามาตักน้ำซุปให้ด้วย เป็นคอนที่สุรุ่ยสุร่ายสมชื่อ